แนะนำห้องพักริมทะเลหรือ beach resort รีสอร์ทบนพื้นที่ขนาด 1 ไร่ริมทะเลอ่าวอุดม เป็นสถานที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจอันแสนสงบ กับบรรยากาศวิวทะเลที่สวยงามแห่งหนึ่งของภาคตะวันออก ไม่ไกลจากตัวอำเภอศรีราชาและแหลมฉบัง ซึ่งหากทำการ renovate เพิ่มเติมจัดทำเป็นห้อง art gallery หรือห้องแสดงศิลปะจะเพิ่มเป็นจุดสนใจสำหรับผู้เข้ามาเยี่ยมชม หรือทำเป็นห้องสตูดิโอสำหรับถ่ายภาพพรีเวดดิ้งสำหรับคู่รักและบุคคลทั่วไป โดยเฉพาะที่นี่เป็นที่พักและร้านอาหารริมทะเลที่มีอายุราว 50 ปีเศษ ซึ่งปัจจุบันยังคงเป็นเรือนสถาปัตย์ยุคปลายปี 60 เป็นห้องพักสภาพคงเดิมตามยุคสมัยในอดีต จำนวน 10 ห้องตั้งแต่ห้องใหญ่ตามความเหมาะสมของผู้ที่ต้องการจะพัก จนถึงห้องเล็กขนาดย่อมเยาและมีห้องสันทนาการเพื่อใช้สำหรับเป็นห้องประชุม หรือห้องคาราโอเกะตามความเหมาะสม บรรยากาศสงบเงียบล้อมด้วยชุมชนดั้งเดิม ทำให้แขกที่เข้ามาพักได้เห็นวิถีชีวิตดั้งเดิมของคนที่ทำงานค้าขายและพักอาศัยในย่านชายทะเลอ่าวอุดมจริงๆ นอกเหนือจากเห็นสีสันวิวทะเลพระอาทิตย์ตกยามเย็นที่สวยงามพร้อมกับบรรยากาศวิวเขาท้องทะเลและเกาะสีชัง เหมือนกับท้องทะเลที่มีชีวิต คุณจะได้พบเห็นชาวประมงที่นำเรือมาจอดมากมายทำให้เห็นการขับเคลื่อนของเรือประมง หรือเรือสินค้าขนาดใหญ่ที่แล่นและจอดนิ่งอย่างสงบอยู่กลางทะเลเหนือชายฝั่ง บ่งบอกถึงบรรยากาศที่มีพลังขับเคลื่อนอยู่ตลอดเวลา ผู้ที่มาเยือนหลงกลิ่นอายวัฒนธรรมชุมชนดั้งเดิม กับสภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่เป็นมิตรไมตรีที่แสนอบอุ่น แม้ห่างจากถนนสุขุมวิทและตลาดอ่าวอุดมด้วยการเดินทางทางรถยนต์เพียง 5 นาทีแต่ที่นี่ปลอดเสียงดังวุ่นวายเหมาะสำหรับการพักผ่อนนั่งมองสายน้ำ สายคลื่นพัดชายฝั่งเงี่ยหูฟังเสียงเรือแล่นผ่านและใช้ชีวิตช้าๆเหมือนอยู่บ้านท่ามกลางเฟอร์นิเจอร์วินเทจและชุมชนเก่าแก่ที่น่าหลงรัก